สวัสดี วันก่อนเมื่อวานเลยเพิ่งผ่านไปวันเดียว ลงคลิปทำไอ้นี่ไปใช้ brush ไปใช่ไหม พอลงไปปุ๊บ อีกวันหนึ่ง YouTube ก็แนะนำเลยว่า เฮ้ย มึงทำ brush ใน GIMP เหรอ มึงจะดูอันนี้สิ พอดูอันนี้ปุ๊บ
ในรอบ 30 วันที่ผ่านมา ผู้ถูกเลือกเพียงไม่กี่คนได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาด้วยแอปการ
เดี๋ยวปิดก่อนโอ้โหข้ามไม่ได้ด้วย <laughs> อ่ะ เอ้นะเอ้ เขาก็สอนเขาก็บอกว่า เอ้ยทำ brush เหรอนี่ไงทำอย่างนี้ไง พอทำปุ๊บเขาก็มีบอกเขียนมือก็หงิกหงิกงี้ไง เหมือนผมเลย <laughs> เขาก็บอกว่า เฮ้ย มันมี path อะดูดิ ทำ path ได้ด้วยโธ่ ปล่อยให้เราโง่ตั้งนาน <laughs> คลิปนี้ก็ทำมาตั้งแต่ 2017 ผ่านมา 5 ปีแล้วเพิ่งจะมาเจอ <laughs> ก็บอกแล้วว่าทำไม่เป็นนะ คราวนี้เรารู้แล้วแน่เราก็ไปศึกษาแอบดูเข้ามาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทำเองประดุจดังเรา เป็นGIMP 2100 เอ้ย 2.10.23.32 นะ เวอร์ชันนี้ไอคอนมันจะมากองรวมกันด้วย เริ่ม สร้างไฟล์กัน create new ไซส์นี้แหละ นะ เราจะทำ path ใช่ไหมเราต้องไปเอาตัวหนังสือมาก่อน ไปหาตัวหนังสือมา ไปหาตัวหนังสือมาแล้วก็ไปที่เดียวเลย เราไปที่นี่ตลอด font s google.com นะ แล้วเราก็หา category เนี่ยเอาออกให้หมดเลย เอาเฉพาะ handwriting นะอยากได้ลายมือ นะ เราก็ได้ฟอนต์แล้วเราก็พิมพ์สิ่งที่เราอยากได้ ฟรีทำได้ นะ แล้วเรามาดูกันว่าฟอนต์ไหนสวย ไอ้นี่อะไรเนี่ย <laughs> เอาที่มันเป็นเหมือนลายมือเส้น จริงๆอันนี้ก็ได้นะแต่เดี๋ยวดูก่อน เฮ้ย จดไว้ก่อนแล้วกัน เก็บไว้ก่อน เราจะหาฟอนต์มาเป็นตัวต้นแบบ ในการลาก แต่ว่า ตัวที่เราลากอ่ะ มันจะเป็นอ้วนๆ ไอ้นี่ก็สวยดีนะ นี่ก็ไม่เลว เอาเลยดีกว่า อันเนี้ย จะได้ไม่เสียเวลามาก เอานี้เลย นะ ฟอนต์เนี่ย เราก็ให้มันใหญ่หน่อย เราก็ copy มาเลย เวลา copy ไอ้สิ่งที่อยู่ในหน้าจอนะ ก็ปุ่ม Windows Shift S นะ Windows Shift S พอขึ้นกรอบมาแล้วก็ select พื้นที่ที่เราต้องการป้าบ copy แล้วมันอยู่ใน คลิปบอร์ดแล้วเราก็ไปที่ GIMP นะแล้วเราก็กด Ctrl V ได้ฟอนต์มาละได้ตัวต้นแบบ แต่ตัวต้นแบบเนี่ยมันเล็กไปหน่อยใช่ไหมแล้วก็ขยายสเกลหน่อยก็กดอันนี้ เนี่ยปุ่มกดนี้ค้างแล้วมันจะขึ้นมาหลายๆอย่าง หรือกด hotkey ก็ได้ Shift S นะ Scale ปึ้ง พอกดแล้วก็ แตะที่วัตถุนี่แล้วก็ดึง ขยายให้มันใหญ่หน่อย ให้มันใหญ่อย่างไรก็ใหญ่เท่ากับ รูปแบบ อันนี้กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็ scroll ขึ้นลงนะย่อขยาย เอาให้มันใหญ่ๆยิ่งใหญ่ก็ทำง่าย ใหญ่เกินกรอบไปก็ได้ไม่เป็นไรนะ สักประมาณนี้ นะเสร็จแล้วก็กด Scale ป้าบนะได้ละ แล้วก็ Layer ตรงนี้ Layer เวลาสิ่งที่ Copy เข้ามาเนี่ยมันยังไม่ฝังไว้ใน เขาเรียกว่ายังไม่ฝังลงไปใน Layer เป็นแบบ floating ลอยๆอยู่เราต้องกดปุ่มนี้เขียวๆนะปิ๊ ให้มันฝังเข้าไปมันจะกลับไปเป็น layer ปกติละ นะอันนี้ เราจะกลัวมีการแก้ไขแล้วก็ล็อกมัน แตะที่ layer นะแล้วก็คลิกตรงนี้มองเห็นไหมตัวหนังสือมันจะจางหน่อยนะกดติ๊กเนี่ยมันล็อกละ ตัวหนังสือมันจะมันจะพื้นดำลงไปหน่อยหนึ่งอันนี้ล็อกละ พอล็อกแล้วเนี่ยเราจะขีดอะไรลงไปไม่ได้นะมันล็อก โอเคนะ เราก็ทำ layer ใหม่ปิ๊บ กดโอเค ทำ layer ใหม่ขึ้นมาแล้วอยู่ใน layer ใหม่นะอ่ะคราวนี้เราก็มา เริ่มใช้คำสั่ง path อยู่ไหน อยู่นี้เป็นรูป เนี่ย เป็นรูปขีดๆเหมือนเวกเตอร์เนี่ยนะ path path เหมือนจะอ่านให้ถูก path to นะ ก็คลิกไป พอคลิกแล้วมันจะมีไอคอนขึ้นมาเนี่ยแล้วก็กด คลิกนะเป็นเส้นคลิก ถ้าคลิกเฉยๆเนี่ยมันก็จะเป็นจุดเชื่อมไปอ่ะเดี๋ยวผมจะสอน edit เส้นก่อนนะ กด คลิกเฉยๆมันจะเป็นลากเส้นใช่ป่ะถ้าเกิดคลิกแล้วลาก มันการดึง curve นะ คลิกลาก คลิกลากคลิกลาก นะแล้วถ้าเกิดอยากจะลบทิ้ง เราต้องเริ่มจากการ delete ก่อนนะ delete มาก็กด Control Shift เนี่ยมันจะเป็นลูกลบเห็นป่ะ cursor ผมไม่เอานี้ผมกดคลิกลบ การกด Control Shift เนี่ยมันก็คือ cursor จะเป็นลบหนีลบเส้นนะลบเส้นผมไม่เอาเส้นนี้ลบทิ้งนะ ผมไม่เอาเส้นนี้ลบทิ้งนะ แล้วก็ อยากจะต่อเส้น นะผมก็คลิกเลือก ปล่อยคีย์บอร์ดแล้วนะคลิกจุดตรงนี้แล้วก็อยากจะให้มันต่อกับจุดนี้ใช่ไหมกด Control ค้างไว้ แล้วคลิกปิ๊บนี่คือการเชื่อมจุด เชื่อมจุดนี้มันต้องปลายเส้นเท่านั้นนะมันจะมาเชื่อมกลางเส้นอย่างนี้ไม่ได้นะ <laughs> นะคลิก1จุด กด Ctrl ค้างไว้แล้วคลิก ปลายเส้นอีกอันหนึ่งมันจะต่อนะอันนี้คือการ ลบจุด ลบจุดลบเส้นใช่ไหมต่อไปจะเพิ่มจุด สมมติผมลากไปแล้วเอ้ยอยากได้จุดตรงนี้เพิ่มคุณกด กลางเส้นนี้นะกด Ctrl ค้างไว้ เห็นว่ามันจะมีเครื่องหมายบวกขึ้นมาแล้วก็คลิกซ้ายแล้วลาก จริงๆไม่ต้องลากอะคลิกแล้วได้เลยเนี่ยว่าเอา cursor ไปไว้ตรงเส้น กด Ctrl ค้างไว้แล้วคลิกเนี่ยเราจะได้จุดเพิ่ม นะแล้วเราก็เพิ่มได้แก้ไขได้นะ ลบเป็นแล้วเพิ่มเป็นแล้ว ต่อไปอยากจะต่อเส้นเดิมสมมุติว่าเส้นเรามีเส้นหนึ่งเราอยากได้เส้นที่2ใช่ป่ะ ถ้าคุณไปคลิกคุณคลิกปลายวัตถุเนี่ยแล้วคลิกใหม่เนี่ยมันจะต่อมันเป็นการลากต่อแล้วเกิดอยากได้เส้นใหม่อีกเส้นหนึ่งเนี่ยคุณต้องยังไงวะยกเลิก select อะไป select ปุ่มอื่นอะที่ไม่ใช่ปุ่มไม่ใช่อันที่ปลาย พอ select อันอื่นที่ไม่ใช่ปลายแล้วอะพอคลิกปุ๊บมันจะได้เส้นใหม่ นะมันจะเป็นเส้นใหม่ นะในกรณีที่คุณอยากได้2 path ในอันเดียวกัน นะแล้วก็เหมือนเดิมอยากจะต่อเส้นเนี้ยอยากจะต่อเส้น ก็คลิกอันนี้แล้วก็ control ค้างไว้แล้วก็คลิกปลายเส้นอีกอันหนึ่งก็ต่อกันนะ อันนี้สอนเพิ่มแก้ไข edit ลบ Ctrl Shift ลบทิ้งต่อไปเรามาจะ edit เส้นกัน ปกติ edit ถ้าเราคลิกธรรมดาเนี่ยมันมีแขน นะแขนโผล่มาอันนี้เราก็จับ ย้ายได้ไม่มีอะไร จับปลายเส้นย้ายตามปกติไม่มีอะไรนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเส้นที่เป็นคุณคลิกแล้วไม่ได้ลากเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้พอคลิกไปเนี่ยแขนไม่มีแต่จริงๆมันมีแขนแต่มันอยู่ข้างในนะเวลาคุณลากเนี่ยคุณจะจับแขนมาไม่ได้วิธีการจับแขนมี2อย่างนะ คือคุณ จับที่เส้นแล้วดึง เนี่ยแขนมันจะออกมา จับเส้นแล้วดึงแขนจะออกมาแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้แขนโดยการสมมตินี้คุณอยากได้แขนมันออกมาโดยไม่ไปลากเส้นอ่ะ คุณกด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็ลาก ออกมาจะได้แขนข้างหนึ่งเอ๊ะ แล้วเอาใหม่กด Ctrl ค้างไว้ คลิกแล้วลากมาจะได้แขนอีกข้างหนึ่งนะเพราะงั้นเวลาแก้ไขก็คือเราดูคลิกไปเนี่ยอย่างเงี้ยจริงๆก็คือมันมีแขนอยู่ข้างในแหละแต่มันมองไม่เห็นแต่ แขนกับจุดมันอยู่จุดเดียวกันเนี่ยเวลาคุณคลิกแล้วลากเนี่ยมันจะเป็นการ move นะแล้วก็มีอีกปุ่มหนึ่งก็คือปุ่ม alternate alternate เนี่ย ถ้ากด alternate ค้างไว้เนี่ย นะมันไม่มีอะไรต้องไปที่เส้นแล้วดึงนะ เอ๊ะ อ๋อต้อง alternate ไม่ control <laughs> เอาใหม่กดผิด alternate นะคลิกแล้วลากก็คือลากเส้น ย้ายเส้น ที่เราคลิกเนี่ยกรณีมี2เส้นนะผมเนี่ยนะย้ายเส้น อันนี้คือย้ายทั้ง path นะ ก็ edit อะไรนะเพิ่มจุดลบจุด ต่อเส้นลบเส้น เป็นแล้วครบนะแค่นี้เอง แค่นี้คุณก็เก่งแล้วนี่อย่าลืมอย่ายาวแขนใช่ไหมอยากแขนกด Ctrl แล้วดึงออกมา มันจะได้ข้างหนึ่งก่อนแล้วก็ดึงมาได้ข้างหนึ่ง หรือจับที่เส้นก็ได้จับที่เส้นดึงก็ได้มันก็มีแขนออกมานะคราวนี้เราก็เพิ่มเส้นลบเส้นไปละ เราก็มาเริ่มกันดีกว่า เดี๋ยวผม delete หมดนี่ก่อนนะ แล้วก็ จะลบ path path ที่เราวาดไปเนี่ยสมมุติคุณกำลังแก้ไข path อยู่แล้วคุณก็เปลี่ยนเครื่องมือ ปั๊บไปที่ brush มันจะปั๊บ path หาย เห็นไหม path หายตอนแรกผมเห็นผมช็อกซิลิมาเลยนะเฮ้ย path กูหายแต่จริงๆเนี่ยมันไม่ได้หายหรอกเพราะว่ามันแยกส่วนกันระหว่าง Image กับ Path นะ มันอยู่ตรงนี้นี่ ส่วนนี้นะ Layer ก็คือ Image ที่เราดูอยู่ใช่ไหม Channel นี่ RGB ไม่รู้ใช้ไม่เป็นแล้วก็สุดท้าย Path นะสิ่งที่เราวาดมาอยู่ตรงนี้นี่เองนะไม่ต้องตกใจว่ามันหายไปไหน <laughs> นะคลิก คุณ double click ตรงรูปเลยจึ๊กๆเนี่ยคุณจะได้ path กลับมาคราวนี้คุณก็แก้ได้ edit ได้เหมือนเดิมนะไม่ต้องตกใจ <laughs> ครั้งแรกผมเห็นตกใจช็อกซิลิมาเลยอุตส่าห์ลากตั้งนานเส้นกูหายนะเวลาคุณออกไปแล้วเนี่ยเวลากลับเข้ามาใหม่เนี่ย นะคุณสร้างเส้นใหม่ เอ๊บเอ๊บเอ๊บ อ๋อมันอยู่ที่ path เว้ย เอ๊ะเจ๊เจ๊เจ๊ไอ้นี่อะไรเนี่ยไอ้นี่สเกลเอ้ากดผิดอยู่ข้อ scale Control Z กันนะ กดผิด reset ไป กากบาททิ้งไป อันไหนนะนี่ ถ้าคุณคลิกเครื่องมือใหม่แล้วคุณลากใหม่เนี่ย คุณจะได้ path ใหม่ใน layer ใหม่ใน layer ใหม่ของมาเห็นไหมมันจะเป็น layer ที่2แล้ว นะมันก็จะเป็น layer 2 layer เวลาเปลี่ยนเครื่องมือมันจะหายไปไม่ต้องตกใจอยากได้เส้นเดิม double click อยากได้เส้นนี้ double click นะฮะคุณเลือกได้เพราะว่ามันจะมีคำสั่งใช้ path นี้กับการเท fill หรือ select นะเราก็ไม่ต้อง ตกใจเวลามันหายไปนะมันอยู่ตรงส่วนของ path เราก็มาเริ่มกันเอาใหม่เริ่มใหม่ เราจะมาลากเส้นใหม่ อันนี้ผมจะลากเส้นนะอันนี้ผมจะลากเส้นและ edit ก็ เดี๋ยวข้ามเลยแล้วกันกว่าผมจะลากเสร็จอาจจะใช้เวลาชั่วโมง <laughs> นะ ก็รอดูมาเดี๋ยวผมลากแป๊บนึง อ่ะ อันนี้ลากเสร็จแล้วรอบแรก เฮ้ยลืมเส้นนี้ ปั๊บนะ อ่ะรอบแรกต่อไปก็ ทำเส้นให้สวยงาม อ่ะ เสร็จแล้ว สวยงาม เราคิดว่าสวยมันจะสวยนะ ตัว E ใช้แบบนี้นะ มันจะได้ดู E กว่า แล้วก็อย่าลืมทุกจุดแขนควรจะตรงๆ เพื่อความ smooth นะ เพื่อความ smooth ควรจะให้มันตรง แต่บางกรณีอย่างเล่นหักศอกเงี้ยไม่เป็นไรแต่หมายถึงว่าตานโค้งเนี่ย ควรจะเป็นเส้นตรง พอเส้นตรงปุ๊บเนี่ย มันจะคุมให้แบบโค้งสวย นะ เสร็จแล้ว คราวนี้เราก็ได้ path มาแล้ว นะ เป็น path ใหม่ เรียบร้อย อ่ะ ต่อไปนี้เราก็ไปเซต สีรุ้ง สีรุ้ง เอ๊ะไอไฟล์ เดี๋ยว save ก่อนดีกว่า <laughs> ไฟล์ save save เซฟ อ่ะ แล้วก็เราจะทำ brush ใช่ไหมไปเอา brush ลุงมาก่อน brush ลุง brush ลุง brush ลุงอันเก่าน่าจะยังอยู่ ไม่อยู่แล้วนี่หว่า เอาใหม่ก็ได้ <laughs> ฮะ เราก็เรียนมาแล้วนะวิธีทำ brush ก็ Ctrl C นะได้ละ แล้วก็ซ่อนอันนี้ไป ลบ layer ทิ้งไป แล้วก็ ไปแก้ที่ brush ให้เรียบร้อย ก่อนจะนำไปใช้ก็แก้ brush ใช้ อันนี้ อันนั้นเป็นของเสียใช้อันนี้ Clipboard Image นะไซส์เท่านี้ Spacing 1 แน่นอน ไซส์ขนาดใหญ่มาก แก้ขนาดด้วย เล็กไป ใหญ่หน่อยมาดูเดี๋ยวมาดูกัน set size นี้ดูจากไอ้วงรีเนี่ยว่าวงกลมเนี่ยเท่ากับเส้นหรือเปล่า นะแล้วก็ hardness เราไม่ต้องผ่าน dynamic off off โอเค เสร็จแล้วก็ไปที่กลับไปที่ path นี่ path to นะ แล้วเราก็กลับไปที่ path layer แล้วก็เอาอันนี้ ได้ละ พอเราเลือก path เรียบร้อยว่าเอา path นี้ เราก็มาที่ตรงนี้เลย ไปที่ stoke path stoke path นะ แล้วเราก็ติ๊กอันนี้ stroke with paint tool เลือกด้วย paint brush นะ emu brush dynamic ด้วยก็ได้ แต่ว่า dynamic เรา off ไปแล้ว ไม่เป็นไรนะ แล้วก็ stroke ไม่เห็นเพราะเราอยู่ใน layer นี้กลับไปที่ layer ก่อน <laughs> หาพื้นที่ว่างให้มันนี่ นะหาพื้นที่ว่าง path ตรงนี้อยู่แล้ว แล้วก็อันนี้ stroke path setting ตามนี้ stroke ติ๊ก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  stroke เรียบร้อย ว้า สวยงาม ว้า เอา background ออกอู้เป็นไง เป็นไง ฟรีทำได้เป็นไง สวยงามตามท้องเรื่อง เอ๊ะถ้าอันนี้มันเสียหรือว่าอะไรนะ คุณก็อย่างเช่นเนี่ยคุณอาจจะบิดไว้บิดสีมันไม่ค่อยสวยเว้ยเราทำใหม่ก็ได้ เราก็แตะที่ layer ที่มีสีนี้นะเราก็ delete ทิ้งไป นะไปที่ path select path กลับมาที่ layer มาที่ layer image แล้วเราก็เอ้ยเดี๋ยวเราเปิดรูปก่อนเราจะ หมุนมันเราไม่ต้องเปิดนี้ เราจะหมุน brush เราไปที่ paint brush แล้วก็ หมุนจะหน่อยรายละเอียดได้ไปดูคลิปแรกนะ จะสอนเทคนิคทั้งหมดแล้ว ที่คลิปที่ไม่ค่อยมีใครดู <laughs> อ่ะหมุนมันจะหน่อย แล้วเราก็กลับมาที่ pass through pass through นะ เฮ้ย select path หายแล้วก็กลับไป select ก่อน กลับไปที่ path path นั่นเองเดี๋ยวคลิกที่รูปสีขาว ได้สิได้ผ่านมาแล้ว แล้วก็ กลับมาที่ layer แตะ layer นะ มาที่เครื่องมือนี้แล้วก็ stroke patch ตามนี้ stroke นะ มุมดีขึ้น ด้านนี้สีสวยกว่า เรียบร้อย แล้วคุณก็ แตะเครื่องมืออย่างอื่นก็ได้ และไอ้ path ก็หายไปเลยนะ เรียบร้อย นะ คุณก็ได้สวยงาม ผ่าน layer เอา layer ใหม่มาปุ๊บเอาไว้ข้างหลัง แล้วก็เท background นิดนึง gradient ป้าบ นะ เปลี่ยนสี ให้ดูสวยงาม ถึงแม้ว่า เราจะไม่มีหัวทางนี้ก็ตาม เป็นแบบสี ดำ ปึ๊บมวย เรียบร้อย สวยงามตามท้องเรื่อง ถ้าเราคิดว่ามันสวยมันจะสวย เราเท่านั้นที่คิดว่ามันสวยหรือไม่สวยได้ เรียบร้อย เสร็จจบ งดงามตามท้องเรื่อง นะ ถ้าคุณอยากจะแก้ไข เรียกว่าอะไร อยากจะแก้ไข path ก็ กลับไปที่ path แล้วก็ double click ขึ้นมา แล้วก็แก้เส้น แก้เส้นแล้วก็ stroke ใหม่ นะแค่นี้เอง เรียบร้อย สวยงาม เฮ้ยจะแน่ ผมมีเสริมให้ เป็นเทคนิคที่เสริมให้ดีไหม เพราะไม่รู้จะมีคนเสริมหรือเปล่า ผมจะให้ตัว T มุดใต้นี่ เอ๊ะ มุดใต้นี่เหรอ วิธีการทำเหรอ เดี๋ยวผมนึกแป๊บนะ ก่อนอื่นผมต้อง copy path เดิมก่อน เดี๋ยวขอนึกกันนะ ไม่เคยทำเดี๋ยวนึกก่อน ไปที่ path นี้ duplicate ก่อน duplicate path ละ duplicate duplicate path แน่ได้ path นี้มา path ล่าง ผมจะเอาไอ้นี่ออก เดี๋ยวคลิกจึกๆนะ path ล่างผมเอาไอ้นี่ออก Control Delete ไม่ใช่ Control Shift Delete Control Shift Delete อ่ะ path นี้ไม่มีแล้วนะ แล้วก็มา path บน ลบทุกอันทิ้งให้หมด เออจริงๆ กูก็ลากใหม่ก็ได้วะ <laughs> จะไปทำให้มันซับซ้อนทำไม เออจริง ผมกลับไปที่ layer ก่อนนะ แล้วก็ลบรูปนี้ทิ้งก่อน delete ทิ้งไป นะ แล้วผมก็ ทำ path ใหม่ จึ๊กๆนะ path ที่ไม่มีเส้น แล้วผมก็สั่ง stoke ใหม่ stoke ปั๊บนะ แล้วผมก็ไป layer ใหม่ layer อันใหม่เลยใช้ใหม่เลยก็ได้ไม่ต้องใช้อันเดิม อันนี้ก็ไม่จำเป็น ทำไงวะ ไปเครื่องมืออื่นให้มันหายไป ไปที่ path ทำเส้นใหม่ เอ๊ะ ผมทำ path ใหม่เป็นเส้น ปิ ปิ เอ๊ะ เพื่อมีดีไซน์ผมว่าทำเส้นให้ผมยาวหน่อยดีกว่า ให้มันดูแบบมีดีไซน์ มีดีไซน์นิดหนึ่งว่าทีเรายาวเฮ้ยมันก็ไม่สวยไป เอาทีสั้นแล้วกัน <laughs> เปลี่ยนใจอะ ทีสั้น นะ แล้วเราก็สั่ง นึกแป๊บนะ ทำ layer ใหม่ขึ้นมา ป้าบ สั่งตีเส้น สั่งตีเส้นก็ stroke path เลย path stroke เดิมนะ เราจะได้เส้นมาใช่ไหมแล้วเราก็ เสร็จละ คราวนี้ path หน้าที่ path ก็หมดละ มาที่หน้า select select ปั๊บ แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ select นี่ ผมก็ select อันนี้ ไม่เอา feather ไม่เอาที่ list ไม่เอาขอบเป็นสี่เหลี่ยมนะผมจะตัดส่วนนี้ไปไว้ข้างหลังใช่ไหมตัดส่วนเส้นนี้อันนี้คือเส้นนะมองเห็นไหมเนี่ยแล้วก็ Ctrl X แล้วก็สร้าง layer ใหม่ layer หนึ่งเอาไปไว้ล่างสุด Ctrl V เนี่ยเป็นไงเป็นไงอันนี้คือตัวหนังสืออันบนคือขีดทีล่างทีบนอีกอันอยู่ทีล่างเรียบร้อยว้าเป็นไงเก๋ไหมมีเส้นอยู่ข้างล่างโอ้โหสุดเท่เรียบร้อยสบายใจจังทำได้แล้วสวยงามเราคิดว่าสวยมันจะสวย <laughs> จงสะกดจิตตัวเองซะว่ามันสวยโอ้ยสวยจุงเบยสวยจุงเบยนะผมก็ไปลองทำกันได้มีอะไรอีกไหมอะ
นั่น
ไม่มีแล้วนะ หมดละเสร็จละนี่เทคนิคก็คือสรุปอีกทีนะทำ path ด้วยเครื่องมือนี้นะทำ path ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเสร็จ พอแก้ไขเสร็จแล้ว ก็ไปที่ Paint Brush เลือกหัวที่ต้องการ เลือกขนาดไซส์อะไรให้เจ๊ดให้เรียบร้อยนะพอเลือกเรียบร้อยเสร็จแล้วก็กลับไปที่ path ใหม่นะแล้วก็ setting path double click path ที่เราต้องการจะใช้นะแล้วเราก็กด stoke path แค่นี้เรียบร้อย จบสวยงามตามท้องเรื่อง วันนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดี